คุณพ่อแพ้ อุ้ย อืม
พ่อขา กินมาหน่อย
เผ็ดนะ
อ่ะอ่ะ
เผ็ดไหมน้อยนะครับกินน้อยๆนะ
อืม
อือหือ
ดมก่อน
สวัสดีครับอยู่กับช่อง KEANCHANDA Family นะครับ ตอนนี้เรามี challenge นะครับแข่งขัน Pop It นะคะ อยู่บ้านยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะครับแล้วก็มี
วันนี้เรามาแข่งขัน Pop It นะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะแข่งกับ
นะครับ
น้องมีพร้อมด้วยนะครับโดยจะมีถ้ามีผู้แพ้นะครับผู้แพ้เราจะมีบทลงโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบทลงโทษอันแรกเลยนี่เลยครับ
โค้กเผ็ดครับ
โค้กเผ็ดมาเลเซียแต่จะกินนิดเดียวนะครับสำหรับผู้แพ้เนาะจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับอ่าอย่างแรกวางตรงนี้นะครับอย่างต่อมา มาม่าแห้งไข่มุกนะครับอันนี้เป็นบทลงโทษด้วยอย่างหนึ่งนี่สองอย่างนะครับส่วนอันสุดท้าย
พีคเลยครับ
นี่ครับ มาม่าเผ็ดรสชีสของมาเลเซียเหมือนกันนะครับเขาเอ่อความเผ็ดหนึ่งล้าน Scoville unit นี่เผ็ดมากแน่ๆเลยโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม challenge กันเลยนะครับ
โอ้โอ้ไม่ได้
โอเค ได้ครับเดี๋ยวจะเริ่มจากการทอดลูกเต๋าก่อนนะ
เดี๋ยวผมเลือกฝั่งนี้นะครับ
โอเคคุณพ่อฝั่งนี้
ผมก็เลือกฝั่งนี้ด้วย
โอเคครับงั้นมีพร้อมเริ่มก่อนเลยครับ
ผมได้หกครับ
อ่าหกครับ
โอ้โอ้ไม่ได้โอ้โอ้ไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
โอเคของคุณพ่อบ้าง
ตามคุณพ่อครับ
สี่
สี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับผม
ใช่ เนี่ย
สามครับ
สาม
โอ้ย
หนึ่งสองสามครับ
สามครับโอเค
สามครับ หนึ่งสองสามครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่พ่อใส่ไปแล้วนะครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งครับ
หนึ่งการ
สามครับหนึ่งสองสามครับ
ห้ามโกงนะครับห้ามโกงนะครับหกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามครับหนึ่งสองสามครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับครับครับ
สามครับหนึ่งสองสามครับ สองครับหนึ่งสองครับ
ห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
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 สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
สองครับหนึ่งสองสองครับ หนึ่งสองครับใกล้แล้วครับคุณพ่อจะชนะแล้วครับ
สามครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่
มาเต็มไหม
สามครับ
อ่ะ อ่ะน้องมาคุณโยน ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม
สี่ครับหนึ่งสองสามามครับ สี่ครับ
<laughs> มีคนงอแงครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม
สองครับ
สองครับ
หนึ่งเอ้ย
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่เล็กอันเดียวคุณพ่อชนะแล้วนะครับ
คุณพ่อครับถ้าเขาได้เป็นลูกเต๋าครับถ้าเกินเขาก็ต้องมารับใหม่นะ
ไม่ ไม่ไม่อย่าขี้โกงเอาเร็ว
ห้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
สาม เย้ คุณพ่อชนะแล้วนะครับเกมแรกครับโอเค
อย่างน้อยมาม่าไข่มุกก็พอครับ
โอเคตอนนี้เราได้ผู้แพ้สำหรับรอบแรกแล้วนะครับก็คือน้องมีพร้อมนี่โอเค
โอ้ ทำไมผมแพ้ครับ
เดี๋ยวบทลงโทษนะคะจะให้น้องมีพร้อมจับฉลากก่อนว่าได้เป็นอะไรระหว่างโค้กมาม่าไข่มุกหรือมาม่าชีสโอเคครับตอนนี้ฉลากอยู่ในมือคุณพ่อแล้วอ่าโอเคน้องมีพร้อมจับครับ
ครับ ครับ
ตึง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 
มาม่าเผ็ดรสชีสครับ
เป็นมาม่าเผ็ดรสชีสนะครับมาม่าเผ็ดรสชีสนี่โอเค
<laughs> อันนี้นั่นเอง
เดี๋ยวดู เดี๋ยวนี้นะครับมาม่าเผ็ดรสชีสนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะแกะให้ดูด้วยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่าโอเคเดี๋ยวดูกันว่าข้างในเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับ
ครับ โอ้
ก่อนที่จะไปทำบทลงโทษให้น้องมีพร้อมนะครับ โอเค อ่านี่เป็น เป็นเอ่อแบบแห้งนะครับมาม่ารสชีสนี่นะเป็นแบบแห้งนะ
เหมือนมาม่า
โอเค
เมเลเอ้ยมาเลเซียดั้งเดิมเลยครับ
ปั๊บ โอเค ก็เหมือนมาม่าทั่วไปนะครับก็จะมี
ซ่อมมาให้ครับ
มีซ่อมให้มานะครับและข้างในนี้นี่
โฟ
เราจะคุ้นเคยกับมาม่าห่อเอ่อกล่องสีดำนะครับมาเลเซียอันนี้เป็นมาม่ารสชีสเนาะก็จะมี
ครับ
เป็นผงเอ่อเป็น เอ่อผงรสซอสรสเผ็ดนะครับซอสรสเผ็ดนะและที่เพิ่มเข้ามานี้เป็นผงชีสนะครับผงชีสนะส่วนข้างใน
ซอสครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผง มาม่าข้างในเป็นสีดำนะครับ
นี่ข้างในเป็นสีดำนี่เส้นเป็นสีดำเลยเส้นเป็นสีดำเลยนะครับ
เหมือนอันเดิมนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณพ่อนะครับขออนุญาตไปเตรียมบทลงโทษให้น้องมีพร้อมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ นี่นะครับบทลงโทษของน้องมีพร้อมมาม่าเผ็ดรสชีสนะครับแต่นี้เตือนน้องมีพร้อมก่อนนะครับให้กินแค่นิดเดียว
ครับ
นิดเดียวมากๆนะครับเพราะว่าอันนี้เผ็ดมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับน้องพาคุณเอานี่
นมมา
นมแก้เผ็ดมาให้พี่มีพร้อมแล้วอ่ามีพร้อมพร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
โอเคครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวคุณพ่อย้ำนะครับนิดเดียวเลย
ชิ้นเดียวดู
น้อยไปเปล่า
<laughs>
น้อยไปเปล่าบทลงโทษนะ
พ่อจ๋าพร้อม พอแล้ว
อ่าก็ได้ครับก็ได้ครับอ่าลองดูก่อนครับหน่อยหนึ่งถ้าไหวค่อยเพิ่มอีกครับ อ่าอ่านะครับสองเส้นนั่นแหละเมื่อกี้แหละ
เอาลองอันหนึ่งเส้นกันครับ
อ่าลองอันหนึ่งเส้นก่อนครับ
เอาบ้าไหน
อ่าลองฮะ
รถเนี้ย พี่มา
เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆหน่อยดิ
มันค่อยๆมาครับ
มันค่อยๆมาไหวไหมถ้าไหวอีกนิดนึงครับ ถ้าไม่ไหวก็พอ นี่นะครับนี่นะครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับ
พอแล้วครับ
เป็นไงครับแก้ตัวอีกรอบไหมครับ
แก้ครับ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันอีกรอบนึงโอเคครับเอาเอาของขึ้นมา
มันเผ็ดมากครับ
อันนี้ก่อน อ่ะเอา
เผ็ดครับเผ็ด
กระดาน pop it ขึ้นมาครับ
ครับ
รอบที่สองรอบที่สอง
ผมเอาเหมือนเดิมผมเอาด้านล่างแล้วก็แถบนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
โหนดผมทอยเลยครับ
โอเคมีพร้อมเริ่มก่อนครับ
ได้สามครับหนึ่งสองสามครับ
อ่อนมาก สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับพ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
ต้องคอยจับตาดูด้วยครับมีความทับโกงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยสูสีมากครับตอนนี้
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่
ต้องแอบข้ามไปครับหกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนคุณพ่อชนะนะครับ ห้าครับ
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
ห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแซงครับแซงครับหนึ่งครับเรียบร้อย
หนึ่งครับ ผมแพ้
เอาหนึ่งครับสูสีครับ เดี๋ยวใหม่ครับเดี๋ยวใหม่ครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับสี่ครับ
ครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งครับอุ้ย ห้าครับ
สีส้ม
โยนที่ไหนสีส้ม
หนึ่งครับ
สีส้ม
หกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับสีแดงค่ะ
หกครับ ห้าหกครับ
สองครับ
ห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
เกมต้องเล่นลูกต้องเรียง สูสีครับสูสีอ่ะนี่นี่
ห้าครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
สามครับหนึ่งสองสามครับ
เห็นไหมครับจะโกงนะครับเผื่อจะโกงนะครับสามครับหนึ่งสองสามครับ
กินแล้ว
สี่
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
ห้านี่เลยสามครับหนึ่งสองสามครับคุณพ่อนำกันนะครับพี่พร้อมห้าครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
หนึ่งสองสามครับ
อ่าพาคุณโยนพาคุณโยน
เฮ้ย
ห้าโอเคหนึ่งสองสามสี่ หก
ผมหกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
เฮ้ย อ่าพาคุณโยนค่ะ สี่
สองสามสี่
เฮ้ยสามสี่พอแค่ตรงนั้นแค่ตรงนั้นแค่ตรงนี้โอเคโอเคโอเคค่ะเยี่ยมพอพอพอค่ะ อย่าเพิ่ง สี่ครับ
สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ
คุณพ่อจะแพ้แล้วน้องพาคุณหนึ่ง
ห้าครับหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
มาเอามามือผมเลย มือผมเลย
ว้า อ่ะ
อ่าคุณพ่อหยิบได้เลยครับ
โยนเลยครับเดี๋ยวพ่อหยิบ ปุ๊บเอาวันนี้ครับคุณพ่อ ตึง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 
มาม่าไข่มุกคร
มาม่าไข่มุก ตึงดึงัตึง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 
บ
ต้องขามาม่า
ตึงตึง โอเค เดี๋ยวมาดูมาม่าไข่มุกครับว่า
พ่อค่ะมาม่า
นี่นะครับ อันนี้เป็นบทลงโทษของคุณพ่อนะครับ
พ่อ
มาม่าไข่มุกนะครับ มาม่าไข่มุกนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จะมารีวิวดูก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
นี่นะอันนี้ก็คือ
เอาน้องไม่พร้อมเอา pop it ออกครับ
นี่
เอา pop it ออกครับ
โค้ก เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ อันนี้
โอเค แกะมาม่าไข่มุกดูนะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็มีส้อมเหมือนปกตินะครับ
มีไข่มุกด้วยครับ
นี่มีไข่มุกนะครับ
มันละลายไปแล้วครับ มันร้อน
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงเนาะ
แล้วก็
แล้วก็มีอันนี้เป็นจับดูแล้วมันเป็นกรอบๆอะครับ เหมือนหน้าปลากรอบหรืออะไรอย่างงี้มั้ง
แล้วก็มี มีซอสด้วยนะครับ เนี่ยครับ มีซอสด้วยนะครับ
นี่มีซอสนะครับ ส่วนเส้น
พ่อกับมาม่า
สีขาวครับ
เส้นเป็นสีขาวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผม
ขอเวลาไปปรุงมาม่าไข่มุกกล่องนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมไปหยิบให้พ่อเอง บทลงโทษของ
โอเค บทลงโทษของคุณพ่อมาแล้วนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เป็นมาม่าไข่มุกนะครับ ดูเห็นมองเห็นไข่มุกไหมเอ่ยในกล้องเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ ก่อนชิมเดี๋ยวขออนุญาตดมก่อน อือหืออ่ะพร้อมดมสิครับ
กินไปไง
กินเป็นไงครับ
กลิ่น
เหมือนชาไข่มุกไหม
เหมือนครับ แต่แต่มันเหมือนข้นกว่านะครับ
ของ
เดี๋ยวคุณพ่อจะชิมนะครับ เดี๋ยวพ่อชิมเนาะ เดี๋ยวพ่อชิมหน่อย ตอนแรกก็ชิมเส้นก่อนนะครับ อืม
พ่อขา กี่โมงเลย
เผ็ดนะ
อ่ะอ่ะ
เผ็ดไหม
อือ
อุ้ยมันไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดครับ ไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวพ่อชิมไข่มุกก่อน มัน
มันหยืด
อืม ใช่ มันหยีๆ เดี๋ยว
ๆเหมือนมันจะ
ชิมนะนะ
อืมอร่อย
ละลายเลยเหรอครับ
ข้าวหมู
อืม ลูกสาวบอกอร่อยเลยครับ นี่ดูไข่มุกเนาะ นี่ อุ้ย
เฮ้ยหกนะครับ
ลองชิมดูก่อนนะครับ อือหือ
อ๋ออยู่นะครับ อ๋อขอชิม
เหมือนไข่มุกที่อยู่ในชาไข่มุกนะครับหวาน
ขอหมูหน่อยขอหมู
มัน
หน่อยเนี่ย
ไม่ค่อยเข้ากันกับมาม่าเท่าไหร่ครับมันหวานหวานแล้วเส้นแล้วเค็มเค็ม
ขอหมู หน่อยขอมา หน่อย
กินเนี่ยกินกินกิน อ่ะป้อนน้องมั่งป้อนน้องมั่ง
มันก็อร่อยดีนะครับ
อร่อยไหมอร่อยกว่ามาม่าเผ็ดชีสเมื่อกี้ไหม
ไม่ครับ
อืมอืมลูกอ่ะ
อันนี้มันอร่อยอยู่นะครับ แต่ไม่เท่ากับมาม่าเผ็ดชีสนะครับ
โอเค อ่ะ อันนี้เป็นบทลงโทษ
เดี๋ยวผมขอชิมไข่มุกก่อนนะครับ
อือหือ แล้วก็
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดแต่อร่อยอยู่ครับ
อันนี้บทลงโทษสุดโหด นี่ วันนี้ยังไม่มีใครได้กิน
โค้กครับ
โค้กอยู่ไหน ยังไม่มีใครได้กินโค้กเลย แต่เดี๋ยวคุณพ่อจะลองเปิดกินดูนะครับ ก็อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดชีสเนาะ เผ็ดมากนะครับ ส่วนนี้
อร่อยครับอันนี้
มาม่า
ไข่มุก
ไข่มุก น้องมีความกินไม่หยุดเลย อืม น่าจะอร่อย ส่วนอันนี้นะครับ
มันก็ไม่เข้ากันเลยครับ
โค้กเผ็ด นี่เดี๋ยวคุณพ่อจะเสี่ยงตายลองกินดูเนาะมันเขียนว่า
ผมเตือนเลยนะครับ ว่า
Ghost Pepper Cola นะครับ
ผมเตือนเลยนะ อย่ากินน้อยนะครับกินน้อยๆนะ
หืม
อือหือ
ดมก่อน
ดูครับ อือหือ
สำลัก สำลักพริก
กินฉุนครับ
ไม่เอาลูกผักคุณกินไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อจะลองชิมนะครับ ลองชิมดูเนาะ
พ่อกินนิดก็ได้ครับจิบๆครับ เป็นไงครับ
ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็พอพอกินได้อยู่เนาะมันเหมือน จะบอกว่าเหมือนกินโค้กก็ใช่กินตอนแรกกินทีแรกไปมันก็จะเหมือนหวานนะครับแล้วมันก็จะฉุนๆพริกหน่อยก็ กลืนดีๆหน่อยนะครับระวังสำลักเฉยๆ
พูดไม่ออกครับพูดไม่ออก
อ่ะน้องมีพร้อมลองไหม ลองดูได้ครับหน่อยเดียว ได้เนาะ หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะ
อืม
พอพิสูจน์แล้ว อย่าไปดมมันดิ กินเข้าไปเฉย โอเค แย่แย่ อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ KEANCHANDA Family ก็ลาไปก่อนนะครับน้องมีพร้อมปิดคลิปหน่อยเดี๋ยว อ่ะปิดคลิปก่อนเพื่อนๆหน่อยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ
นี่กดตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ช่วยกดหน่อยนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่ง
ก็
คม
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
คูหมูเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบา ย บายครับ